สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีรุ่นนะคะเป็นรุ่นยอดนิยมของปากกา Parker นะคะมาฝากกันนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้นของตัว Parker นะคะเขาเรียกว่า Parker Jotter Standard นะคะซึ่งเราเคยทำคลิปสีรวมไว้แล้วนะคะก็จะมีสีออกมาค่อนข้างเยอะนะคะยิ่งในปีนี้นะคะก็จะมีสีพวกพาสเทลเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็น Parker Jotter Standard ก็คือปกติมันจะมีในส่วนของถ้าเกิดเราเคยเห็น body ที่ประมาณทรงแบบนี้นะคะจะมีออกค่อนข้าง เอ๊ะทำไมเวลาที่เราเห็นราคามันจะแตกต่างกันเยอะนะคะ มันจะมีในส่วนของตัวนี้เป็นตัว Standard แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น Stainless แล้วก็เป็น Jotter Premium ดีไซน์ลักษณะของตัวด้ามนะคะ จะเป็นตัวลักษณะทรงแบบเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่วัสดุแล้วก็ลวดลายนะคะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นงานโปรเจกต์นะคะ ก็เลือกใช้ทั้งหมดสองสีนะคะ เป็นตัวสีออกบลูนะคะ เป็นสีฟ้าตัวใหม่นะคะ แล้วก็สีเลสแดงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมกัน เดี๋ยวเรา หยิบจากตัวอย่าง อ่า นะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้ก็ได้ ก็อันนี้นะคะ ตัวด้ามให้ดูสีนะคะ Jotter Standard เนี่ย เนื้อวัสดุของตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวเนื้อพลาสติก อ่า สีฟ้ากับสีแดงก็ถือว่าสวยนะคะ แล้วก็ อ่า สามารถทำไปเป็นแจกได้ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งไปเป็นแจกของงานเลี้ยงรุ่นนะคะ ก็ตรงนี้จะเขียนชื่อ Parker แล้วก็ อ่า Made in France นะคะ อันนี้ ในส่วนของการทำชื่อนะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นชื่อทั้งไทยอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็ได้นะคะ ที่ เรามีแจ้งฟอนต์มานะคะ ตัวอย่างกันตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นพวกสัญลักษณ์ตามด้วยตัวเลขอักษรย่อสามารถใส่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นชื่อนามสกุลชื่อเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเราจะใส่คำว่า Happy Valentine Happy Birthday Congratulations ก็อันนี้แล้วแต่เราดีไซน์ขึ้นมาเลย Signature ของเขานะคะ ลักษณะแหนบของเขาจะเป็นคันธนูแบบนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Parker อ่า เนื้อพลาสติกนะคะ ก็วันนี้ก็เลย เอาสีตัวอย่างที่ลูกค้าออเดอร์นะคะ มาให้ชมนะคะว่าสีฟ้านะคะเป็นแบบไหนแล้วก็สีแดงเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็อันนี้ มีอยู่ค่อนข้างจะ สั่งออกมา ก็ใช้เป็นชื่อแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราลองซูมดูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นตัวฟอนต์ที่ทางลูกค้าเลือกออกมานะคะ แล้วก็ลักษณะของน้ำหมึกนะคะ น้ำหมึกของรุ่นนี้ใช้เป็นหมึก Ballpoint pen นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้เลยนะคะ เป็น Parker อ่า ลักษณะตัวน้ำหมึกจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีให้เลือกทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ขนาดก็มีทั้ง M ที่เป็น Medium Size นะคะ แล้วก็ F ที่เป็น ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของน้ำหนักตัวด้ามรุ่นนี้กัน อ่า รุ่นนี้นะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เป็นตัวเนื้อ Standard เป็นเนื้อพลาสติกผสมกับตัวสแตนเลสตรงที่ตัวปลอกของเขานะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสามสี่สามหก กรัมนะคะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าน้ำหนักไม่มากเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานสะดวกพกพาง่าย ราคาย่อมเยานะคะ โอเค อ่า ก็มีลูกค้าค่อนข้างที่จะสั่งไว้จำนวนเยอะนะคะ ก็จะเป็นชื่อเหมือนกัน อ่า เราก็สามารถที่จะทำได้ นี่ก็มาพร้อมแพ็กเกจพร้อมกล่องนะคะ อ่า ก็จะมีเยอะเลยนะคะ ก็ลองดูได้นะคะว่าคราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบโทนสีอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกล่องของเขานะคะ อ่า ตอนนี้นะคะก็ยังมีเป็นกล่องไซส์แบบตัวใหญ่อย่างนี้นะคะ นี้มันก็จะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเราเห็น ในช็อปหรือว่าในห้างร้านบางที่นะคะ ที่ว่าโมเดลลักษณะคล้ายกันจะเป็นแพ็กเกจที่เป็น blister ก็คือเป็นตัวพวกตัวแขวนอ่าแบบนั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีก็คือเขาจะ low cost อ่าเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าใช้เป็นแพ็กเกจแบบนั้นก็อาจจะแกะออกมาแล้วทำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะไม่ได้มีแพ็กเกจกล่อง แต่บางทีที่เกิดพวกหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะ หรือว่าต้องการจะทำไปเป็นของขวัญนะคะ เราก็เลือกที่จะใช้แพ็กเกจแบบนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับการเป็นของขวัญมากกว่า แล้วก็เราสามารถที่จะห่อออกมา เดี๋ยวให้ดูกันเวลาที่เราห่อเสร็จใช่ไหมคะอ่าเราก็สามารถที่จะทำห่อของขวัญได้ด้วยประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจก็เลือกใช้บริการนะคะ ก็สำหรับสีอื่นๆนะคะ สามารถเลือกชมได้ในหมวด playlist ของ Parker นะคะ ช่อง YouTube Penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ